กว่าค่ะ บางคนทำเป็นอาชีพเสริม
ค่ะ
บางคนนั้นทำเป็นอาชีพหลักทีเดียว เนื่องจากว่ารายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ
ใช่ค่ะไปกันที่นี่เลยอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาชาวบ้านที่นี่นะคะหันมาเลี้ยงด้วงสาคูในกะละมัง
ค่ะ
เขาบอกว่าในแต่ละเดือนเนี่ยสามารถสร้างรายได้หลายหมื่นบาทเลยทีเดียวและที่สำคัญนะคะก็มีตลาดมารอรับนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดคนไทยหรือแม้แต่ประเทศมาเลเซียก็สนใจเช่นเดียวกันค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะการเลี้ยงด้วงสาคูในกะละมังเป็นวิธีการเลี้ยงของนายโยธินสุขบัวแก้วนะคะชาวบ้านในตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาซึ่งหันมาเลี้ยงด้วงสาคูขายเป็นอาชีพเสริมมานานกว่า1
ค่ะ
ปีแล้วล่ะค่ะโดยใช้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นำมาเลี้ยงในกะละมังเพื่อให้วางไข่จากนั้นก็เลี้ยงลูกด้วงในกะละมังต่อไปอีกประมาณ1 เดือนจึงจับไปขายได้โดย1กะละมังนะคะสามารถจับตัวด้วงขายประมาณ180 ตัวน้ำหนักประมาณ800 ถึง 1 กิโลกรัมขายได้กิโลกรัมละ250 บาทเลยทีเดียวค่ะ
ตัวด้วงที่อวบอิ่มและใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ เลี้ยงดี
ปัจจุบันนายโยธินค่ะเลี้ยงด้วงสาคูจำนวน100กะละมังคัดตัวด้วงสาคูขายได้ทุกวันค่ะลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นลูกค้าประจำนะคะแล้วเขาก็สั่งจองล่วงหน้าด้วยทั้งในพื้นที่อำเภอสะเดาและอำเภอหาดใหญ่ค่ะรวมไปถึงชาวมาเลเซียที่อยู่ตามแนวชายแดนก็นิยมบริโภคด้วงสาคูมากดังนั้นความตลาดทางต้องการมันก็เลยสูงขึ้นก็เตรียมที่จะขยายการเลี้ยงเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อรองรับลูกค้าในกลุ่มร้านอาหารขนาดใหญ่คือจาก100กะละมังไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะมากขนาดไหนแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
ใหญ่มาก
ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะเห็นแล้วก็อยากทำบ้างเหมือนกันนะคะอยู่ที่สงขลาด้วย
ค่ะ ค่ะ ใกล้บ้านนะคะ
ใกล้บ้านค่ะใกล้บ้าน
เดี๋ยวลองดูนะคะว่าเผื่อคุณผู้ชมที่สนใจเนี่ยอยากจะไปเรียนรู้เรื่องของการเลี้ยงด้วงสาคูในกะละมังก็ลองไปติดต่อกับทางเจ้าของนี่เขาก็ได้เหมือนกันนะคะเผื่อเขาจะถ่ายทอดความรู้ไว้ให้ค่ะไปดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ